สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปที่เซ็นทรัล Ubonratchathani นะคะ วันนี้อ่าเขาจัดงานเกี่ยวกับ Little Red Indian Village นะคะ ที่เซ็นทรัลอุบลนะคะ ยังไงเราไปติดตามกันเลยค่ะ
การอัปเดตการ ตัวสีขาวเขาเลี้ยงเพื่อใช้ขนทำเครื่องนุ่งห่มค่ะด้านนี้เลย แล้วก็ตัวแกะจาขอบก็คือ บันนี่ตัวสีขาวหูตั้งและอเมริกัน Fuzzy Lop นะคะ
นี่นะคะกำลัง ให้ อาหารหมูนะคะ
เป็นกระต่ายหูตกแคระ หลายคนบอกว่ามันจะแคระยังไงกระต่ายค่ะอย่างที่อาหารของเขาเนี่ยอาหารของสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งภายในงานมีสัตว์ที่ให้คุณได้ชมกันภายในงานนะสัตว์แปลกๆหาดูยากเนี่ยมากกว่าสิบสายพันธุ์ค่ะรวมไปถึงนอกจากนี้นะ เรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะในการ paint หน้าสไตล์แบบอินเดียนแดงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมในการทำหมวกสวยๆในสไตล์อินเดียนแดงกันด้วย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เรามีการเวิร์กช็อปทั้งหมด สี่ รอบด้วยกันมีรอบเที่ยงบ่ายสอง สี่โมงและหกโมงเย็นนะคะ รอบละหนึ่งชั่วโมง มีการจ่ายบัตรคิวด้วยนะ สามารถไปต่อแถวรับบัตรคิวในการ paint หน้าได้ค่ะทำหมวกอินเดียนแดงฟรีแล้วก็ใกล้ๆกันที่กระโจมตรงกลางงานของเราเลย ก็จะเป็นโซนที่ถ่ายรูปนะคะ จะมีพี่หมีหัวหน้าเผ่าอยู่ในกระโจม มีมงกุฎขนนกนะคะ เป็น prop ถ่ายรูปสวยๆให้กับทุกๆคนด้วย อย่าลืมไปถ่ายรูปกันนะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมกดรูปสวยๆค่ะ พร้อมกับเช็คอินนะคะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า Ubonratchathani และติดแฮชแท็กนะคะกับชื่องานของเราที่มีชื่อว่า Little Red Indian Ville ค่ะ ก็อวดรูปสวยๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะติดแฮชแท็กกันด้วยนะ เอาละค่ะ ช่วงนี้มินิจะพาทุกคนไปดูโซนต่างๆ ภายในงานค่ะ อันดับแรกเลยมา เราจะมาเริ่มที่กรงนกนี้ก่อนเลย นี่คือนกแก้ว sun conure ค่ะ นกแก้ว sun conure จะอยู่กันเป็นฝูงร้องเสียงดังมาก เพราะว่าเป็นวิถีของนกแก้วเขาสไตล์แบบอินเดียนแดงค่ะ รวมไปจนถึงนะคะ การที่คุณได้มาทำหมวกสไตล์อินเดียนแดงด้วย ตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่ของเราอยู่ในโซนของการเวิร์กช็อปค่ะ นอกจากนี้นะคะภายในงานของเรา นี่
อันนี้สกังนะคะ
นี่ค่ะ เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่ง โซซัสโซเซละอะละอะละ อะละ เรียบร้อย ใหม่ ส่วนตรงนี้นะคะ Little Red Indian Ville นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันหยุดเราถ่ายรูปทุกวันเลย เราเป็นพิธีกรทุกวันเราถ่ายรูปทุกวันเลย รวมไปถึงนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีโซนที่